คติของคณะรัฐศาสตร์ของเราเลยก็คือห้องเรียนของเรานะคะก็คือชุมชน ในเมื่อเราใกล้ชิดชุมชนแล้วใช่ไหมคะการเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะทำให้เราได้วิเคราะห์มากขึ้นกับบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศ ที่จะสามารถช่วยมาแก้ปัญหาประเด็นต่างๆ ความรุนแรงในพื้นที่นะคะแล้วก็บูรณาการความรู้ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วยทำให้การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยกว้างมากขึ้น แล้วก็เรามองเห็นบทบาทขององค์กรต่างๆ มากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาซนีน สะนิ นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชั้นปีที่สามค่ะ จบจากชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเดชะปัตตนายานุกูลค่ะ จังหวัดปัตตานีค่ะ ไม่ใช่คนจังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นคนจังหวัดสงขลาค่ะ แต่ว่าอยู่อำเภอเทพาค่ะ ค่ะ เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ด้วยการยื่นคะแนนค่ะรอบ admission ค่ะ จริงๆ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเลือกเพราะว่าแบบไม่ใช่แค่แบบชื่อเสียงหรือว่าคุณภาพของการเรียนการสอนของที่นี่นะคะ แต่ว่าเราเราคิดว่ามันเป็นบ้านค่ะบ้านที่แบบว่าสร้างโอกาสให้เราได้เข้ามาแบบหาประสบการณ์ หรือว่าสร้างอาชีพในอนาคตอีกอย่างเลยก็คือมอเราเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็มันมีความเข้มข้นทางด้านประเด็นการเมืองหรือว่าประเด็นของปัญหาชายแดนภาคใต้เลยคิดว่าพื้นที่นี้น่าจะตอบโจทย์ค่ะ คติของคณะรัฐศาสตร์ของเราเลยก็คือห้องเรียนของเรานะคะก็คือชุมชน เราเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ไปคุยกับคนในชุมชน ลงพื้นที่ทำงานกับคนในชุมชนนะคะเลยคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในเมื่อเราใกล้ชิดชุมชนแล้วใช่ไหมคะการเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะทำให้เราได้วิเคราะห์มากขึ้นกับบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศ ที่จะสามารถช่วยมาแก้ปัญหาในความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ นักศึกษานะคะก็มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหาประเด็นต่างๆ บูรณาการความรู้ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วยทำให้การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยกว้างมากขึ้น แล้วก็เรามองเห็นบทบาทขององค์กรต่างๆ มากขึ้นค่ะ จริงๆ คือเป้าหมายแรกเลยค่ะ คณะรัฐศาสตร์เพราะว่าเนื่องจากโดยส่วนตัวเนี่ยพื้นเพคือชอบการเมือง เพราะว่าติดตามข่าวทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศมาโดยตลอด และคิดว่าคณะรัฐศาสตร์สาขาที่เราเลือกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ รวมถึง ความเข้มข้นของหลักสูตรการเมืองท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็เรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองทั้งการเมืองในประเทศไทยแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศนะคะมีเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกค่ะรวมถึงบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของที่นี่เลยก็คือเราได้วิเคราะห์ประเด็นด้านการเมือง บูรณาการระหว่าง ชุมชนท้องถิ่นกับบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศที่เข้ามาแทรกแซงค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือตอนติดเนี่ยก็ตื่นเต้นว่าเราเนี่ยจะไปในทางไหนว่าเออเราจะ ชอบคณะนี้จริงๆไหมแต่พอเข้ามาแล้วก็ happy ค่ะแล้วก็ เติมเต็มความรู้สึกส่วนนั้นได้ดีมากๆรวมถึงครอบครัวนะคะก็พอใจเพราะว่าเราเองก็ชัดในเป้าหมายของตัวเองนะคะที่ชอบด้านการเมืองเราก็อธิบายให้กับครอบครัวฟังนะคะครอบครัวเขาก็ support ค่ะ จริงๆอยากจะเป็นทูตค่ะแล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นทูตนะคะก็จะทำงาน เอ็น จี โอ นะคะหรือบริษัทที่ทำงานกับต่างชาติค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเป็นคนชอบพูดชอบเจอผู้คนแล้วก็ชอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะเลยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะตรงกับสายการเรียนที่กำลังเรียนอยู่ด้วยค่ะ การเข้ามาในเขตรั้วศรีตรังนี้นะคะได้อะไรกับหนูเยอะมากๆเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในปีแรกเลยนะคะก็ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรของทางมหาลัยนะคะในงาน Freshie Game ค่ะหลังจากนั้นก็เป็นพิธีกรของทางคณะรัฐศาสตร์มาเรื่อยๆนะคะเนื่องจากเป็นหนึ่งในสโมสรคณะรัฐศาสตร์นะคะพอขึ้นชั้นปีที่สองเนี่ยก็ได้มีโอกาสจากองค์กรนอกมหาวิทยาลัยอย่างกรมพัฒนาชุมชนค่ะให้เป็นพิธีกรดำเนินรายการ New Gen รักแดนใต้นะคะแล้วก็ออกทางโทรทัศน์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับ Save the Children Thailand ค่ะปีสามเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ธรรมศาสตร์นะคะหนึ่งภาคการศึกษาค่ะโดยได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยนะคะได้ทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ University Brunei Darussalam นะคะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่บรูไนสองสัปดาห์ค่ะ คิดว่าเส้นทางชีวิตที่น้องๆจะเลือกในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือว่าคณะก็ตามนะคะมันไม่มีผิดหรือว่าถูกเลยคืออยากให้น้องๆเนี่ยรู้จักตัวตนของตัวเองว่าชอบอะไรแล้วก็อยากที่จะเป็นอะไรในอนาคตนะคะถ้าหากชัดเจนในตัวตนของตัวเองแล้วเนี่ยก็ทำตามความฝันได้เลยแล้วก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เข้ามาหาประสบการณ์และแน่นอนค่ะว่ามอของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ลองผิดลองถูกไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านประสบการณ์ในการใช้ชีวิตไม่ว่าน้องๆอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรนะคะมอเปิดพื้นที่ให้หมดแล้วก็ support น้องๆอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะมั่นใจในตัวเองว่าเราเนี่ย shine ในแบบของตัวเองได้อาจารย์แล้วก็บุคลากรในคณะนะคะหรือว่าบุคลากรมหาลัยพร้อมที่จะ support น้องๆเสมอค่ะ